สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายน้องพิมพามาชม พามาป่าเห็ดค่ะ มาค่ะมาลุ้นกัน ว่าสิ ได้เห็ดบ่ ว่าสิมีเห็ดหยัง หุย พอแล้วค่ะพี่น้อง เออพอเห็ดแล้ว พอเห็ดแล้ว โอ้ย สิตั้งให้ว่า จะได้สิเห็นเห็ดเนาะ พอพอเห็ดเถ่าดอกหนึ่งค่ะ นี่ ชึบนี่ เห็ดค่ะ เห็ด เห็ด เห็ดน้ำหมากเห็ดแดง บานเฮานะคะ ชมบรรยากาศด้วยค่ะ บรรยากาศป่าเห็ดค่ะ ปีนี้ยายน้องพิมพ์หมก็มาเป็นครั้งแรก สุเทียสิอยู่แต่กับป่าเห็ดนะคะ ปีนี้หมก็มาครั้งแรกโอ้นี่นี่ดอกหนึงพี่น้อง เห็นอีกแล้วนี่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  อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดดินค่ะ เห็นไหม นี่เห็ดดินค่ะ เห็ดดินค่ะ ดอกง่ายเติบ เห็ดดิน ไป ไปลุ้นต่อค่ะ ลุ้นทางนี้ต่อ หัวก็มาก ปีนี้หัวก็ได้มาปลาเห็ดค่ะ บรรยากาศปลาเห็ดนะคะ บรรยากาศป่าเห็ดค่ะ มาทวัดบุรีค่ะ มาปลาทวัดนะคะ ชวนกันได้มาเลย ลุ้นกันต่อไปค่ะ ลุ้นกันต่อไปว่าจะได้เฮ็ดอีหยัง ต้นกำเนิดจะน้องพิมพ์ที่มีมือนี้ได้ครับเพราะป้าเฮ็ดนี่แหละค่ะ ไอ้กี่ตั้งแต่เฮ็ดชิปใหม่ๆก็สิมา ก็สิมาเจ็บเฮ็ดเฮ็ดคลิปจุด นะคะ เมื่อยปานใด ก็ได้มาพูนไปโคกอาสามารถ หน่อยนักหน่อยนะสิมาทวัดนะคะสิไปส่วนหลายสิไปโคกอาสามารถนะคะ มานี่ สอก สอกแสงสายตาหา เอา ก็ รุ่นกันคือเก้าละค่ะเดี๋ยว คลิปนี้เอาไปสำนิทสกอนนะคะเดี๋ยว น้องพิมพ์ หาเบิ้งเจ็บเห็ดก่อนค่ะ เดี๋ยวหากัน ไปแล้วค่ะ